ไม่รู้เทคนิคในการขับรถ ลงทางลาดชันนะคนเขาจะเปิดกระจกรับแอร์ธรรมชาตินะครับ สวัสดีทุกคน คลิปนี้นะครับก็เป็นคลิป ต่อจาก การขึ้นนะครับ พาชมการขึ้นแล้วก็จะมาพามาชมเส้นทางลงอีกนะครับ ทางลงเนี่ยเราไม่กล้า ขับมือเดียวนะครับ ก็เลยติด กล้องไว้ข้างนอกรถนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ขึ้นมาเกียร์2ลงผมก็จะลงเกียร์2เหมือนกันนะครับแล้วก็ แตะเบรกช่วยนิดนึงนะครับ ตอนแรกกะว่าจะขึ้นผาหัวสิงนะครับ แต่ดูเวลาแล้วน่าจะ ถึงบ้าน ค่ำเกินไปนะครับ เปลี่ยนใจไม่ขึ้นดีกว่านะครับ ก็พามาชมเส้นทางลงแบบยาวๆเลยแล้วกันนะไม่ตัดนะครับ เกียร์2ลงเรื่อยๆนะครับถ้ารอบเครื่องมัน สูงเกินก็แตะเบรกช่วยนะครับก็อย่าให้รอบเครื่องมันสูงไปนะ รถนักท่องเที่ยวก็เริ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ดูทุกคนนะครับ ทุกคนเปิดกระจกหมดนะครับไม่มีใครปิดกระจกนะครับ เพื่อเอาบรรยากาศ แอร์ธรรมชาตินะครับ นี่ก็เปิดไฟซ้ายให้มอไซค์เขาแซงไปนะครับ กลุ่มเวสป้านะครับ มากัน3คัน หูเริ่มอื้อแล้วครับตอนนี้ ขาลงเราลงได้เร็วนะหูอื้อแล้วครับ ลงมาทำไมเหมือนเร็วจังนะแป๊บเดียวถึงหมู่บ้านดอยน้ำเพียงดินแล้วนะครับ ตรงนี้โค้ง S5 นะครับ หมีหนีเที่ยวนะครับพี่คนนี้ จริงๆแล้วผมว่าการขับรถ ระหว่างขึ้นเขากับลงเขาเนี่ยผมว่าขับลงอันตรายกว่านะครับ ถ้าคนที่ไม่รู้เทคนิคในการขับรถ ลงทางลาดชันนะครับ บางคนเนี่ยใช้เกียร์3เกียร์4อย่างนี้นะครับ ลงแล้วก็แตะเบรกเยอะเนี่ยมีโอกาสที่เบรกจะไหม้สูงมากนะครับ อันนี้ผมก็ลงเกียร์2เรื่อยๆนะครับ ก็จะได้แตะเบรกบ้างเป็นบางครั้งนะครับ โค้งเยอะๆอย่างนี้ก็แตะเบรกช่วยนะครับ แล้วก็ปล่อยไหลนะครับ ก็ใช้ Engine Brake นะครับ ในการ ชะลอความเร็วนะ ตรงนี้ก็ เมฆปกคลุมนะ เพราะมันเป็น ความสูงที่ระดับเดียวกันกับเมฆพอดีนะครับ มันก็เลยเป็น หมอกคลุมแบบนี้เลยนะครับ เราขึ้นไปเมื่อกี้เนี่ยมันสูงกว่าเมฆนะครับ เราเลยมองเห็นข้างล่างเป็นทะเลหมอก ทะเลหมอกตอนบ่าย 3นะครับ ภูทับเบิก ไม่ต้องมาตอนเช้าก็ได้เห็นนะครับ นี้โหเริ่ม ไม่ได้ยินเสียงเครื่องยนต์แล้ว โหดับแล้วนะครับ กลืนน้ำลายก็ไม่ไหวแล้ว กลืนไปก็เท่านั้นไม่หายนะครับ ดูนาข้าวตรงนี้ ยังเขียวขจีเลย ตรงนี้เป็นทางโค้งนะครับก็ระวังนะครับอย่าตรงไปนะตรงไปเข้าหมู่บ้านนะครับ โค้งซ้ายนะครับ ตรงนี้ไม่ชันมากนะครับก็เปลี่ยนเป็นลงเกียร์3นะครับ ดูคนที่ขึ้นมานะครับจะไม่ปิดกระจกกันนะส่วนมาก เปิดกระจกรับลมเย็นนะครับแอร์ธรรมชาติ มีกลุ่ม Mercedes-Benz มาด้วยนะครับ นี่ก็เปลี่ยนมาเกียร์2นะครับ ฟ้าเปิดให้เห็นวิวข้างล่างพอดีเลยนะครับ ขึ้นมาบนนี้ก็ยังมองเห็นยอดเขาที่อยู่ข้างล่างคิดดูนะครับว่ามันจะ สูงแค่ไหนนะครับ หูอื้อยังไม่หายเลยนะ ขึ้นมาแล้วเปิดกระจกมานี่นะครับเห็นไหม ทุกคนเขาจะเปิดกระจกรับแอร์ธรรมชาตินะครับ ก็จะมีพี่ๆช่างภาพนะครับ นั่งอยู่ประจำจุดแต่ละจุดนะครับใครอยากได้ ภาพสวยๆก็ตามเพจที่เขาติดไว้เลยครับแล้วพี่ๆบิ๊กไบค์โอ้อย่างเท่5 คันนะครับกลุ่มนี้ ตรงนี้ก็มีนักท่องเที่ยวนะครับจอดถ่ายรูปนะครับฝาเปิดพอดีก็จะมองเห็นวิวด้านล่างนะครับ มาแล้วเจ้านี้น่าจะไม่รอดนะครับ มืดมาเลยนะครับในก้อนนี้ เมื่อกี้ก็มี พี่ๆเขานั่งจิบกาแฟนะเอาชุดดริปกาแฟไปนั่งจิบข้างถนนเลยนะครับวิวสวย สองคนเมื่อกี้นั่งอยู่โขดหินนะครับ อย่างฟิน ขับไปขับมาก็เริ่มรู้สึกเวียนหัวแล้วนะครับขนาดคนขับนะครับ ก็นั่ง ซ้อนคู่นะครับ อยู่ข้างหลัง หูอื้อ หูอื้อหูอื้อ ก็เป็นโค้ง S สุดท้ายนะครับ โค้ง S1 ลงมาช่วงนี้ก็เริ่มที่จะเป็นโค้ง ไม่ได้ชันเหมือนข้างบนแล้วนะครับ โค้งชันๆก็หมดแล้วอันนี้ก็เป็นทางโค้ง ธรรมดาครับไม่ชันมาก โอ้หูอื้อมากเลย หูอื้อมากเลยเพื่อนๆ นี่ก็เปลี่ยนเป็นลงเกียร์2นะครับ ไม่ต้องแตะเบรกเยอะ เกียร์2ก็ยังลงเร็วนะครับนี่ขนาดเกียร์2ลงความเร็ว50แล้วนะ โคตรเฟี้ยว นี่ก็เปลี่ยนเป็นเกียร์3นะครับ นี่เราก็ลงมาถึงเขื่อนแล้วนะครับไม่ใช่เขื่อนอ่างเก็บน้ำบ้านห้วยน้ำแง้ม เขื่อนทำใหม่อย่างสวยนะครับตรงนี้ น่าจะเพิ่งเปิดให้วิ่งนะครับ ยังใหม่ๆเลย นี่ก็เป็นงานทำเส้นจราจรนะครับ ให้สัญญาณไฟนะครับว่ามี ฉุกเฉินข้างหน้านะครับเปิดไฟสูงใส่ก็น่าจะชะลอการลง ยายพากันหาอะไรเนาะ ไม้คนละ ท่อนนะครับ รถนักท่องเที่ยวก็กำลังทยอยขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ นี้เราก็ลงมาถึง ด้านล่างเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สำหรับคลิปนี้ คลิปทางลงภูทับเบิกนะครับก็ฝาก กดไลค์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้ช่องของพวกเราด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ